Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด PARIWATRBX เพื่อรับเครดิตฟรีกันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า a bizarre Day นะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิว Stand มีชื่อว่า Star Platinum Over Heaven นั่นเองนะซึ่งรีวิว Stand เนี่ยคือวัน remodel ด้วยนะครับผมนะ remodel ใหม่นะส่วน skill น่าจะปกตินะครับผมก็เห็นคุณเห็นออร่าด้านซ้ายไหมอ่าก็ไม่รู้ออร่าอะไรเหมือนกันนะถ้าเราเรียกมานี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีขาวนะแบบนี้เลยเหมือนแบบร่างสีขาวกลับมาเหมือนเขาแบบใส่อะไรใหม่ให้มันแบบให้มันมันให้มันให้มันเด่นกว่าตัวอื่นอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับนะโอเคมาเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็โมเดลก็จะประมาณนี้เลยนะหัวขาวตัวขาวนะครับผมผ้าผ้าคอแดงนะครับประมาณนี้เลยนะอ่าโอเคมา skill E นะครับก็จะเป็น skill ต่อยล้วนนั่นเองนะเดี๋ยวขอลองต่อยธรรมดาก่อนนะครับผมนี่ damage สิบสองจุดห้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งทาง trailer เนี่ยเขายังไม่ได้เปลี่ยนรูปไอ้ Stand ตัวนี้เลยนะยังเป็นสีม่วงอยู่นะครับผมนะ skill ตัว E ค้างครับก็จะเป็น skill ต่อยล้วนนั่นแหละเนาะ damage หกจุดยี่ห้านะครับผมนะแบบนี้เลยนี่ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็เอฟเฟกที่แสบตากว่าเดิมเหมือนเดิมแล้วก็ skill ตัว R ก็จะเป็น skill Heavy Punch นั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะ damage ประมาณ สี่สิบห้า นะครับแม่งแรงกว่า skill Over Heaven อีกนะนี่ไง สี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็ skill ตัว T ก็จะเป็น skill อ่าหมัดหมัดแห่งความจริงหรือ skill Over Heaven นั่นแหละนะตัว T นะครับ damage ยี่สิบ นะครับผมนะเนี่ยไหมโคตรเบาเลยอะ skill Over Heaven อะเศร้าอะแล้วก็ skill ตัว Y เนี่ยก็จะเป็น skill heal ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะแบบนี้เลยนี่ไงนะฮะอ่าแล้วก็ skill B บวก Y ก็จะเป็น skill เพิ่มเลือดให้ตัวเองนะครับแบบนี้เลยอ่าเป็นไงล่ะแล้วก็ skill ตัว H ก็จะเป็น skill อ่าต่อยพื้นนะครับผมต่อยพื้นด้วย skill เป็นนั่นเองแบบนั้นนะนี่นี่ damage ห้าสิบนะครับผมถือว่าแรงมากเลยนะแล้วก็ skill ตัว F เนี่ยจะเป็น skill หยุดเวลาเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งเป็นของเวเว่นใช่ไหมหยุดหยุดเวลาได้ได้ถึงสิบวิเลยนะนี่แบบนี้ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเบื่อต้องเบลอด้วยนะนับนับเกินเมื่อกี้นับเร็วเกินนะครับส่วน skill ตัว V ก็จะเป็น skill counter เช่นเคยนะครับเมื่อผู้เล่นมาตีเราเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ยเอาแค่นี้ก็ได้อะตีมานี่มันก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำ damage ให้ผู้เล่นนะแต่ฮิวเลือดแต่แต่ฮิวเลือดถือว่าเจ๋งแล้วนะโอเค skill ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมนะก็โอเคถือว่าเป็นการรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับผมก็มาแจ้งข่าวให้ผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะครับว่า Star Platinum เขา remodel ใหม่นะครับผมนะสวยสวยขึ้นนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมถึงจึงสู่ไลค์กันด้วยแล้วกันนะขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับไปแล้วเด้อจุ๊บจุ๊บเชนี่ คุย
Yeah. 見つかれたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来はネガティブか、今ダンスダンスダンス、僕たちは今だにいたいその目。